กลับมา สาม เอ เอ็ม อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย มันต้องมีความหมายแน่เลย สาม เอ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม ห้า เอ เอ็ม หก เอ เอ็ม สุดแค่หกนะ เริ่มปฏิบัติการทางออกฉุกเฉิน นี่ไง เริ่มแล้ว เริ่มจะตื่นแล้ว โปรดเตรียมพร้อมภายใน สิบ เก้า แปด Error อ้าว
Error logged by
Error log by
Orientation Protocol.
Orientation Protocol
Stand by for analysis.
เตรียมตัววิเคราะห์ อ้าวเอาทำไงอะทีนี้ ก็ออกไม่ได้ดิ
Error analysis complete.
วิเคราะห์ Error สำเร็จ
You are exhibiting signs consistent with an increase in fear, hopelessness and frustration.
คุณมีสัญญาณที่ ความกลัวสิ้นหวังและความอ่อนไหวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
This is inconceivable, as somnasculpt therapy is proven to correlate with a decrease in these emotions.
ควรแหละ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ยอมรับไม่ได้ การ therapy ครั้งนี้มี เป้าหมายที่จะลดอารมณ์พวกนี้ลงไป อืม แล้วทำยังไงทีนี้ คาดคะเนว่า
Hypothesis. Patient was improperly oriented.
คนไข้นั้นยังมุ่งมั่นไม่พอ
Conclusion.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ดีแล้ว อ่ะ นั่น ไม่ได้
Impossible.
ให้เริ่มการทดลองใหม่
Reformulating.
เฮ้ย เดี๋ยว ตอนนี้เราโดนบังคับให้ตื่นไม่ได้เหรอ
Improved hypothesis.
ข้อสันนิษฐานเพิ่มเติมคนไข้ควรจะได้รับการบำบัดมากกว่านี้
Patient requires additional somnasculpt therapy. Conclusion.
ผลคือ
Emergency exit protocol cannot proceed.
จะให้มีทางออกไม่ ได้ เอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว
Emergency exit protocol has been emergency destroyed.
ทางออก ฉุกเฉินเลยโดนทำลายไอ้บ้าเอ้ย แล้วทำยังไงล่ะทีนี้ จะเป็นเจ้าชายนิทราไปได้เฮ้ย
Instruction: continue with somnasculpt therapy indefinitely on an independent basis, as all orientation resources have been exhausted.
คำแนะนำ ให้ทำ บำบัดนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่มี กำหนด ทำทดสอบทั้งหมด จนกว่ามันจะหมดกันไปข้างหนึ่งเลย
This concludes your standard orientation protocol.
ซึ่งนั่นหมายความว่าก็รวม Standard Orientation ครั้งนี้ด้วย
Goodbye.
bye bye เฮ้ย เอ๊ะ หมายความว่าจะติดไปใน Infinity Loop เหรอ ชิปแล้วไหมล่ะ ออกยังไงวะเนี่ย แล้วอันนี้มันคือกลับไปตอนเริ่มเกมเหรอ เออเดี๋ยวต้องออกจากตรงนี้ก่อน เวลายังเหมือนเดิมนะ เอ๊ะ เพลง อ้าวในกระปุก เฮ้ย ชิปไก่และลูป เรายังไม่ยอมแพ้หรอกนะ เราจะหาทางออกไปให้ได้ ไป ต้องออกจากนี้ให้ได้ก่อนอันดับแรก ไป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  โอ้ยยังเหมือนเดิม นายกระปุกอีกแล้ว นั่นไง อ้าย อ่า หรือว่าเราต้องอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่ โอ้โห แค่ออกมา ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว นั่น เอาดับเลยทีนี้ โอ้ อะไรวะเนี่ย เอาอะไรอะเดี๋ยวนะ อันนี้หมุนอย่างนี้ นี่ลง อันนี้ขึ้น นี่เอ็น เอาแล้วไปข้างหน้ายังไงอะอุ้ยเจ้า เอาอะไรวะ เอาอ๋อ มันกลับด้านอยู่ บ้าแล้ว อะไรวะเนี่ย นั่นนายกาปุกแล้ว เราจะตื่นอีกไหมเนี่ย นั่นไง ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้หัวผมจะระเบิดแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย กูอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วก็เป็นทางตันอีก แล้วไงอะเอ้า ลูกกรงหาย เอ้า ทางนี้ก็ตัน แล้วกูไปทางไหนได้ ไหนช่วยบอกหน่อยสิหืม ไปไงวะเนี่ย กดอะไรไม่ได้เลยด้วย เอ้า ทำไงวะเนี่ย ทางตันน่ะ เอ้า แสดงว่าต้องทำอะไรกับห้องตัวเองหรือเปล่าวะ เอ๊ะ นี่หยิบได้ หืม ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่คือทางเหรอ เป็นไปได้ เพียงแค่เอามาขยายใหญ่บรึดทำไมเข้าไม่ได้ เออเนี่ยต้องเข้าได้ นี่ไงล่ะมันคือทางจริงด้วย
Hello,
สวัสดี
my name is Doctor Glenn Pearson.
ผมด็อกเตอร์เก ลนอีกแล้ว
Thank you for completing the SenSculpt Standard Orientation Protocol.
ขอบคุณที่ทำการทดสอบมาตรฐานจนเสร็จสมบูรณ์นี่ไงจบแล้วนี่
Before you begin the first phase of therapy, I'd like to briefly describe the finite and fragile nature of the dream state.
ก่อนที่เราจะเริ่มเฟสหนึ่ง ของการบำบัดนั้นผมขออธิบายเกี่ยวกับขอบเขต และความเปราะบางของความฝันซะหน่อยนะ อืม กำลังอธิบายเลยไม่ใช่เหรอทำไมสัญญาณขาด อะไรวะเนี่ยมันไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย เราจะได้ตื่นไหมเนี่ย ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้ว อันนี้คือเริ่ม therapy หรือยังอะหรือว่าต้องทำทดสอบเพิ่ม โอ้โดนดูดโดนดูด เอ้า กลับด้านอีกแล้วเหรอ ฮึบ โอเค โอเค ประตู ประตู ประตูอยู่ตรงนี้ โอ้ เอ มันเปิดไม่ได้นะสิ โอ้ย เวียนหัว เออ ประตูหลุดมาอย่างนี้เลย เออโอ้ เอาออก โอ้ มีรูตรงนี้เอ้ย แล้วไง เออ นี่ไงล่ะ ทางออกของเรา ตื่นได้แล้วเพื่อน โอ้ย ไม่ตื่น โอ้ยหนักหน่วง เละเทะไปหมดแล้ว
Of course, nothing is more challenging than the difficulty of changing perspective,
แน่นอน ว่า ไม่มี อะไรจะยากไปกว่าการจะเปลี่ยนแปลงมุมมองอีกแล้วล่ะ
of fundamentally altering your perceptions in a way that will enable you to face dire,
โดย ปกติแล้วการเปลี่ยนแปลงมุม มองนั้น จะทำให้คุณ นั้น สามารถเผชิญปัญหาที่เลวร้ายได้
trial-by-fire scenarios with solutions that could not be found otherwise.
เป็นการลองผิดลองถูก เพื่อหาวิธีการที่ยังไม่เคยเจอมาก่อน เอ แล้วยังไง อันนี้คือ หมอก็ค่อยๆสอนเราเหรอ อันนี้เราอยู่ในการบำบัดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ผมก็ไม่มั่นใจจริงๆว่ะ เอ๊ะ ไออย่างนี้มัน มัน สาม ดี นี่ อันนี้มันเหมือนที่เราเคยทำมาแล้วหรือเปล่านะ ลองถอยสิ ถอยห่าง ถอยห่าง ถอย อ่า นี่ มานี่เลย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 ไป เอ้ยจะมาดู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 ฮูฮู มีหลอกกันอย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ย ตลกแดกแล้วไหมล่ะ อันนี้ก็คงต้องเอามาขยายแล้วนะ เออ เออ โอ้คอลแลบ คอลแลบ เอาทำไมเพลงเป็นอย่างเงี้ย ไล่ล่าเหรอ ไล่ล่าเหรอ ไล่ล่ากับอะไร ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรวะ จิตใจพังทลาย Exit temporary move อีกแล้ว แล้วไปยังไงแล้ว ทางออกไปทางนี้ Perception is not reality เอาไปตรงข้ามมันแล้วกัน เอ้า นี่มันที่เดิม อะไรวะเนี่ย ก็มันไม่ให้เข้า อะไรวะ ต้องเล่นไปอย่างนี้จนถึงเมื่อไหร่เนี่ย เดเดนะดิ โอเค อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว มันหันไปทางไหน ทางนั้นจะตันก่อน โอเค เข้าใจแล้ว ตัน โอเค ตัน ห้าออกครั้งนี้ สวยโจปล่อยให้กูงงตั้งนาน บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย เป็นของเล่นด้วย กูใหญ่ไปใหญ่ไป ไอ้นี่ก็เล็กไป นี่กำลังพอดี ฮึบ ฮึบ เอาหายไปไหนอะ เอาแล้วกูขึ้นยังไงวะเนี่ย มันหายไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่ สวย ไปต่อ
Finally,
สุดท้ายนี้
while we respect the unique progress of every patient,
ในขณะที่พวกเรานั้นบำบัดคนไข้แต่ละ คน
you must understand that it is possible to completely exhaust your supply of dreams,
คุณนั้นจะต้องเข้าใจว่า มันมีโอกาส นะ ที่ความ ฝันของคุณนั้นจะพรั่งพรูออกมาทั้งหมด
thereby entering a state in which you will not be able to wake up,
ดังนั้น การเข้าสู่ stage นี้ คุณจะไม่มีทางตื่นเลย
even with the help of triggering mechanisms.
แม้ว่ามีอะไรมากระตุ้นก็ตาม อ้าว ชิบหายแล้วไหมล่ะ มันจะไม่ตื่น มันจะอะเอะโอะเอ๊ะ what มันหลอมรวมเข้าไปกับกำแพงอะ ทำไงอะทีนี้ เอ กลายเป็นสีเฉยเลยอะ เอ้ามีม้าตรงนั้น เอ้าหยิบได้ว่ะ เอามาแทนได้ ขยายใหญ่ โอเค อะไรวะนะเมื่อกี้ ฮันแน่จะดักตกหลุมให้ตกใจดิบรุด ไม่ตกใจหรอกนะ อืม มีอันนี้ เอาเปลี่ยนแมปเหรอ เออ ตั้งย่อขยายนี่ก่อน โอเคขึ้นได้ โอ้ยเวียนหัวไปใหญ่แล้วเนี่ย โคตรไม่เข้าใจ อันนี้ก็เป็นห้องที่เราเคยผ่านมาแล้ว เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ท้องฟ้านี่ก็ไม่ได้ ว้าว ว้าวอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ โอ้ งง งง งงไปใหญ่ งงกันหมด โอ้โห หนัก หนัก ไม้แม่งคอแลบแน่นอน มันพังทลายลงไปแล้ว ลิฟ เออ perception is reality เหรอ แสดงว่าเชื่อความเป็นจริงได้ เนี่ยเหรอ โอ้โห มันจะรู้ได้ไงว่าว่าอันไหนเป็นอันไหน ซ้ายแล้วกัน ตรง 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 เป็นแบบแมทริกเลย ไม่รู้เลยอะ เฮ้ย มีนี้บอก ไปทางนี้ นี้ ไปทางนี้ นั้น ไปทางนี้ นี้บอกไปทางนี้ กูเชื่อมึงได้ไหมเนี่ย แต่ว่ามันบอกว่า perception is reality นะ ต้องเชื่อได้สิ ถ้าไม่มีบอกตรงไปแล้วนะ จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่าเอ่ย ดูทรงแล้วจะเป็นสี่เหลี่ยมนะเนี่ย นั่นไง ไปทางไหนดีเลยทีนี้ เอ่อ เชื่อลูกศรดีไหมวะ ไม่เชื่อแม่งแล้วกัน มีไหม ไม่มีเลย ไม่มีอีก หรือว่ามันต้องเชื่อวะ เนี่ย มันบังคับให้เชื่ออะ คือไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ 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 เฮ้ย มีอะไรแปลกไป ทางนี้เหรอ ซ้ายมีไหมขวา ไม่มี รอบตัวไม่มี ไม่มี ต้องตรงไปอีกเหรอ เอ้ย หรือว่าต้องเชื่อลูกศรจริงๆวะ ไม่มีอ่ะ วนปะเนี่ย อะไงวะ ตรงอย่างเดียวแล้วกัน เฮ้ย นี่ไง ต้องตรงอย่างเดียวละ พุ่งเข้าไป อืม พุ่งเข้าไป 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 เฮ้ยโคตรงง ยังต้องตรงไปอีกเหรอ เอ้ย มีลูกศรแล้ว ขวา ซ้ายขวามีลูกศรไหม ไม่มี ไม่มี โอเคตรง ขวามีไหม ไม่มี ขวามีไหม ไม่มี ซ้ายมี อันนี้ลูกศร อ้าว เฮ้ย ถึง ได้ไงวะ
Please listen carefully for the sound of an alarm clock,
โปรดฟังดีๆนะ สัญญาณนาฬิกาปลุกเนี่ย
which will automatically play if you are approaching a destabilizing dreamlight.
มันจะเล่นอัตโนมัติ ถ้าพบกับฝัน ที่ไม่เสถียรเหรอ โอเค เอา กลายเป็นภาพไปหมดเลย ตื่นได้แล้ว เออ อันนี้จะตื่นแล้วเหรอ หืม แปลกๆ กำแพงเหรอ งั้นลองไปอีกฝั่ง อันนี้ก็เป็นภาพ อ้าว อ้าว เป็นห้อง เป็น เป็นห้องภาพ แล้วอีก อีกฝั่งนึงอะ อ้าว สุดห้องคือตรงนี้ อันนั้นคงไม่ใช่ภาพแล้วนะ ใช่ไหม เป็นห้องหมดเลย เมื่อกี้ไม่ใช่อ่ะ เมื่อกี้มันเหมือนจริงอ่ะ ในกระปุก แสดงว่าเจอฝันไม่เสถียรอีกแล้วเหรอ อ้าว อยู่ไหนวะ ในกระปุก อยู่ไหนวะ โอ้ กลับมาห้องนี้อีกแล้ว ไม่นะ โอ้ loading โอ้โห มีกี่แบบเนี่ย โอ้โห อยากจะเบิร์ดกระโหลกผู้พัฒนายังไงไม่รู้ อ้าว ไม่มีแล้ว
This is highly unusual.
นี่คือผิดปกติมากๆดูเหมือนว่าคุณนั้นได้เข้าไปในการวิเคราะห์ซอมนาสคอลต์คนไข้คะ
It appears you have entered the Somnasculpt diagnostic framework. Patients do not have access to this dream.
คุณ ไม่มีสิทธิ์เข้ามาถึงฝันชั้นนี้ มันมันเริ่มมันเริ่มแปลกๆ เกินไปแล้ว ในนี้มีเพลง ตรงนี้มีโมเดล อะไรเหรอ อย่าบอกนะว่าเราหยิบอันนึงออก มันก็เอาออกไปจริงๆอ่ะ อ๋อนี่ไง เราขยายมันได้ นี่ไงล่ะ เอ้าเตือนอะไรอีกแล้วนะ
Diagnostic warning. Unrealistic use of dream objects may result in dream integrity fail state state states.
เอ่อคำเตือนเกิดวัตถุ ผิดปกติ ขึ้น ความฝัน กำลัง ล่มสลาย อืม ห้องนี้ดูคุ้นๆนะ อ้าวเฮ้ย นี่มาห้องเดิมนี่ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไป แล้วก็ออกมาอยู่ที่เดิมอย่างนี้ เราลองย่อมันได้ไหม แล้วไปไว้ที่เดิม นี่โผล่ออกมาตรงนี้ แล้วยังไงอะโผล่ออกมาตรงโต๊ะแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย ถ้าหยิบ หยิบออกมาแล้วเดินไปทางนี้จะเห็นอะไรอะ วาร์ปกลับไปด้วย อ๋อไม่ได้วาร์ปด้วย แล้วมันวืดหวืดอะไรอะ ชิปหายแล้ว
Please paradox from creating any refrains.
มีการเกิดพาราดอกขึ้น ความฝันกำลังระเบิด
Explosive dream overload may result.
ชิปหายแล้ว เอ้า
Please paradox overload.
พาราดอก กลับก่อน กลับก่อน อย่างนี้กลับก่อน อ่า กลับไม่ได้ กลับไม่ได้
Overload from dream explosion.
เอาละ overload หนัก หนักข้อ
Exclusion dream
เอ อ
frame frame.
อันนี้คือสมองบึ้มป่ะ แปลว่าเรากำลังจะได้ออกไปข้างนอกแล้วสินะ ใช่ไหม Emergency Exit ไง แล้วกดอะไรไม่ได้ด้วย ค่อยๆดับ อ้าว โอเค ขยับได้ตั้งนานแล้วเหรอ ขอโทษครับ นึกว่าเป็น cutscene นะ ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย นี่ไง exit เลย not an exit not an exit แล้วมันคืออะไรถ้าไม่ใช่ exit อุ๊ย โอ้ โอ้โหมันโคตรไม่เข้าใจอ่ะ ผมกำลังเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย เอา อ๋อ อะไรวะ
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce,
สวัสดี ผมด็อกเตอร์เกรนเพียส
and many years ago,
และเมื่อหลายปีมาแล้ว
I had a dream.
ผมฝัน
I found myself in a place
ผมพบ ว่าตัวเองนั้นอยู่ในสถานที่ที่หนึ่ง
where I understood that each of us begins as nothing,
ที่ผมเข้าใจว่าทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากสิ่งที่ว่าง
where everything I perceived was shaped by seeing it exactly the way I wanted to.
เปล่า และทุกอย่างที่ผมรับรู้นั้น ถูกขัดเกลา จากสิ่งที่ผมอยากเห็น
White space.
เหมือนกับพื้นที่สีขาวนี่แหละ อ๋อ เหมือนกับด็อกเตอร์เกรนจะสื่อถึงมุมมอง แบบถ้าเราอยากเห็นแบบไหนเราก็จะได้เห็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ หรือเราคือด็อกเตอร์เกรนวะ มีความเป็นไปได้สูงสูง อืม อุ๊ย มีกลวย อ๋อ นู้นมีอะไรอีกนั่นอะอะไรเอ่ย โอ้ฝนตกฝนตก โอ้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 เปียกฝนเปียกฝน เร็วเร็วเร็วรีบเข้าไปเร็ว นี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นเหรอ เหมือนฝนตกภายในจิตใจอย่างเงี้ยเหรอ โอเค ห้องนั้นฝนตก เอ้า อันนี้คือแบบ ไม่มีสีแล้วนะ ห้องเดิมแต่ไม่มีสี โอ้ยร่วงอีกแล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ย exit not an exit อืม เป็นทางวนอ่ะ ไม่มีทางออก หรือว่า เฮ้ย exit ไปทางนี้เหรอ เออ ไปไกลเรื่อยๆเว้ย อุ้ย มีทางนี้อีก โอ้ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ แล้วเราเป็นตัวอะไรก่อน เรายังอยู่ในการเทอราพีอยู่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ฉากหรือของจริงเนี่ย เชื่ออะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โห นี่ของจริง งงไปหมดแล้ว เอาสูงไปอีก อึ๊บ มีที่ยืนอีกต่างหาก เออ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เออ เออ
But in white space, I also faced the greatest challenge I could imagine.
แต่ใน พื้นที่สีขาวนั้น ผมก็ได้พบ กับ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่อีกอันหนึ่ง เพราะว่า
Because with a lifetime of life itself behind me,
ด้วยช่วง ชีวิตผมที่ผ่านมาทั้งหมด
and all of the weight that it carried,
และน้ำ หนักภาระที่ผมได้แบกเอาไว้
I realized that seeing things the way I wanted to
ผมก็ได้พบ ว่า สิ่งที่ผมอยากให้มัน เป็น
was not as easy as it used to be.
มันไม่ง่ายอย่าง เคย อืม อันนี้แปลว่าเหมือนไปเจออะไรที่แย่ๆมาสินะ ใช่ไหมดร.เกรน เพราะเขาพูดเหมือนกับว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้เคยมีมุมมองแบบนึง ทุกอย่างเป็นอย่างที่เขาต้องการเลย แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะ มันกลายเป็นว่ามันไม่สามารถมองอย่างนั้นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แปลว่าต้องไปเจอกับจุดหักเหอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ ฉะนั้นต้องตามดูว่าดร.เกรนเจออะไรอีก แล้วนี่มันอะไรเอ่ย สวิช นี่ไง กดปั๊บตื่นปุ๊บ ใช่ไหม เอ้า <laughs> ยังไม่จบเหรอ โอ้โห นี่ไง ทีนี้แหละ เป็นทางที่เราจะตื่นแล้ว มันมีบันไดจริงหรือเปล่าเนี่ย อืม เราจะทำยังไงกับบันไดสีขาวอัน โอเค ไม่ อืม อืม ใครดูแล้วไม่เวียนหัวนี่ผมกราบจริงๆนะ โอ้ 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 อะไรเนี่ย กลับมาปกติแล้วเหรอ อันนี้เป็นห้อง ห้องสี่เหลี่ยมวนแน่ๆเลย ฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนี้ สักต้องมีสักอันที่หยิบได้ แน่นแน่ เข้ามาได้เลยเหอะ เป็นห้องตันเหรอ ผมต้องเดินอย่างนี้นะ เพราะว่ามันมองทางไม่เห็นเลยอะ ต้องเอาตัวนี้เป็นแกน มีประตูฝั่งนี้ ได้คุยกับดร.เกรนอีกแล้ว
You're well beyond dreaming now,
ตอนนี้คุณ นั้น ได้ยืนอยู่เหนือ
and further out than anyone has ever come back from.
ความฝันแล้ว ไปไกล เกินกว่าที่จะมีใคร พาคุณกลับมา
But we hope that you won't get discouraged.
ได้แต่เราหวังว่าคุณยังไม่ย่อท้อหรอกนะ
After all,
ยิ่งกว่านั้น
if this is a place of pure perspective,
ถ้าที่นี่คือ มุมมองแท้ๆของคุณล่ะ มันก็สามารถที่จะ
isn't it also a place where a different point of view could make anything possible?
เปลี่ยน มุม มองที่จะ มองสิ่งนั้นได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ นี่เราเข้ามาใน perspective ได้เลย นะเนี่ย
Isn't that why you
นี่ไม่ใช่สาเหตุที่คุณมาที่นี่เหรอ มันก็ใช่แต่ว่ามันจะเปลี่ยนยังไงอะแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะ คือแบบ perspective อย่างเงี้ย คือมุมมองอะมันทำให้เราเห็นโลกแบบต่างกันอะถึงถึงเราจะมองความจริงเดียวกันก็ตามอะไรอย่างเงี้ย นี่คือเขาจะสอนเราเรื่องนี้เหรอ มึงต้องทำอะไรให้มันลำบากลำบนขนาดนี้เลยเหรอ แต่ผมก็เข้าใจนะ เนี่ย ยกตัวอย่างเลย นี่ไง เห็นเป็นอันเล็กๆ ก็ตั้งเป็นอันใหญ่ โอ้ อ่ะ สีขาวไม่ได้ก็ต้องสีดำแหละ มันก็ต้องฝั่งนี้แหละ อ่ะ ตั้งแม่งเลยแล้วกัน พอตั้งปั๊บเราก็จะเหยียบได้ อันแน่ เข้าใจเล่นดีนี่ สีขาวแบบนี้ อันแน่ หยิบอันนี้มา อ่ะฮัลโหลอย่าคิดมันยากสำหรับพี่เนนะฮะ เออ สิ่งไม่มีอะไรที่WaterCat ทำไม่ได้ ผมบอกเลยนะตรงนี้นะ เออ easy อะไรอีกแล้ววะเนี่ย ช่วยใส่สีให้หน่อยก็ไม่ได้เหรอ อ้าว แสดงว่าทางอันบน เอ๊ะแต่เราจะปีนขึ้นไปได้เหรอ อึ๊บ เออ เหมือนเราจะปีนขึ้นไม่ได้นะ มันสูงไปอ่ะ ไอ้ยา เอาเข้าไปได้ปะ เอาเข้าไปได้ ก็เลยเดินเข้าไปได้ แล้วมีของแอบอยู่ What ถามจริงๆเหอะ อะไรวะเนี่ย กูอาร์คเลียว มาขยายมัน โอเค ได้ละ ส่วนน้องป๊อปปี้ไปเจอเกมนี้จากไหนเนี่ยพี่สงสัยเหลือเกิน เฮ้ย โอเค มึงจะไม่ใหญ่ให้หน่อยเหรอวะ เออ ใหญ่ให้หน่อยเถอะพ่อคุณ เออนี่มันใหญ่มันก็โคตรไปเลย อ่า ไม่ถึง นี่ได้ละ ฮึบ ตลกกว่ากูบ้าเนี่ย โอเค ได้จริงละ เออ อะไรอีกละเนี่ย มันน่าโดดเข้าไป ยังไงมันสลับขาวดำได้แล้วยังไง มันจะมีประตูตรงไหนเหรอ เออ ดูไม่ออก งั้นลองกระโดดลงไปล่างสุดแม่งเลยแล้วกัน นี่นะ นี่ไง อ๋อนั่นไงเจอประตูแล้ว ฮึบ อือหือ นอกจากปวดหัวแล้ว ปวดตาด้วยเลย part นี้ เอาให้สุด เอาให้สุดแล้วไปหยุดที่ถังอ้วก โอ้ย เวียนหัวจังเลยนะ อะไรวะเนี่ย โอเค White space หืมมีอะไรสีดำ เอาออกได้ไหม เอาออกได้ ติดติดติดโอ้ติดติดติดอีกแล้วเหรอ โอ้ โห นี่มัน กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย เออ เออ อะไรอะ แปดโมง ตื่น แปดโมงแล้วตื่นได้แล้ว มีโหลดอะไรแปลกๆป่ะนะ โอเค ไม่แปลกปกติ โอ้ กลับมาห้องนี้อีกแล้ว โอ้ เย้ เสียงเพลงดูเหมือนเราจะผ่านอะไรมาสักอย่างแล้ว ยังไง เข้าไปในนี้เหรอ เราเพิ่งออกมาเนี่ย เข้าไม่ได้แล้ว
Hello,
สวัสดี
my name is Doctor Glenn Pierce,
ผม ดรเกลนเพียส
and by now
และตอนนี้
you may have realized that all of this has happened exactly the way it is supposed to.
คุณน่าจะเข้าใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ใน ทางที่เหมาะที่ควรแล้วอ่ะฮะ
You see,
เห็นไหม
everyone who comes to the Institute does so because they feel
ทุกคนน่ะ ที่มาที่สถาบัน นี้ เพราะว่าพวกเขาน่ะ
that they are no longer in control of something important to them.
รู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเขาได้ อ่ะฮะ เราก็เลยเป็นหนึ่งในนั้น แล้วยังไงต่อ โต๊ะนี้มัน โอ้
But more often than not,
แต่ ปกติแล้ว
the problem is not that the problems we face can't be solved.
ปัญหาน่ะ ไม่ใช่ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้หรอกนะ
The problem is that we become so afraid of failure
แต่ ปัญหาคือ เพราะเรากลัว กลัวความผิดพลาด
that we refuse to see our problems from a new perspective.
เราเลยไม่ยอมที่จะมอง มุม มองอื่นของปัญหานี้
And so we do the same things again
จากนั้น เราก็ทำแบบนี้
and again
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
and again. And therein, of course,
และแน่นอน
we find exactly the failure we were looking for.
สุดท้ายแล้วเราก็ได้เจอกับความล้มเหลวนั่นจริงๆ เหมือนมันจะสอนเราจริงๆนะเนี่ย ให้ไม่กลัวที่จะทำต่อไปอ่ะ ประมาณว่าความล้มเหลวก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอ่ะ ไม่ว่าจะหนี หรือจะมองมันสุดท้ายก็ล้มเหลวอยู่ดี แต่ถ้าเกิดเราล้มเหลวล้มเหลวไปเรื่อยๆ เราก็มีโอกาสที่จะ success อ่ะเนาะ ถูกไหม ซึ่งพอเรา success อ่ะ เราก็ไปตากไง ฮะ สุดยอด ค่อยๆกลับขึ้นไปแล้วนะนี่นะ เริ่มเป็นห้องที่เคยเห็นขึ้นเรื่อยๆ มันจะย้อนกลับไปชั้นแรกเลยปะ
Your life will always be a struggle,
ชีวิตของเราน่ะ จะต้อง ดิ้นรนตลอด
and you will always have problems.
เพราะมันมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ
But today,
แต่วัน นี้
you have the chance to see things differently.
คุณนั้นมีโอกาสแล้วที่จะมองมันเปลี่ยนไป
Even though it meant facing obstacles that seemed impossible at first,
แม้ว่าคุณจะเจอ ปัญหาที่มันดูเหมือนกับเป็นไปไม่ได้ใน ครั้งแรก
you thought outside the box,
แต่ลองคิดนอกกรอบ
and you overcame them.
คุณจะแก้มันได้
Because you saw things from every angle,
เพราะว่าคุณนั้นได้ มองมันทุกมุม
you understood them for what they really were.
เข้าใจว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไร
Because you kept moving forward,
เพราะว่า คุณนั้นมุ่งไปข้าง หน้า
no matter how far off the path you were told you were headed,
โดยที่คุณไม่สน ว่า มันจะไกลแค่ไหน
or how unexpected it became,
หรือมัน จะคาดไม่ได้ขนาด ไหน
you found your way.
คุณก็จะหาทางจนเจอ อืม อันนี้ดีนะผมชอบเลย มันเหมือนกับทั้งหนังสือทั้งพอดแคสต์หลายๆคนที่พูดมาคือพยายามทำต่อไปทำต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆแก้ปัญหาแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งมันจะถึงเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้ดี อืม เหมือนเรากำลังจะกลับขึ้นไปแล้วแหละ นี่คือเรามา therapy จริงๆนะเนี่ย ทั้งในเกมทั้งคนเล่นเลย เฮ้ยทำยังไงอ่ะ สุด ยอดไปเลย
In a few minutes, you'll be back in the real world,
ในอีกไม่กี่นาทีนั้น คุณ ก็ได้กลับโลกความเป็นจริงละ
and some part of you will say that
และ บางส่วนของคุณก็จะบอกว่าเนี่ยแหละมันไม่จริง
none of this was real. So
แบบ
how could it have really meant anything?
นี่น่ะมันมีความหมายจริงๆเหรออ๋อ
But
แต่เหมือนกับพลังของทัศนคติไง
just like the power of perspective itself, it will have been as real
มัน ย่อมจริง
as you believed it to be.
ถ้าคุณ เชื่อมันอย่างนั้น อือหือ อย่างคม
All you've got to do
และสิ่งที่คุณต้อง ทำน่ะเหรอ
is wake
คือ
up.
ตื่น คมคาย คมคายมาก อันนี้ก็เอาไปเป็น เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เลย รวมทั้งผมด้วยเนี่ย อืม เนาะ เราทุกคนที่ดูก็อย่าเพิ่งยอมแพ้กับสิ่งที่ทำเนาะ มุ่งหน้าทำต่อไป ไม่ว่ายังไงเราก็เจอกับความผิดหวังอยู่แล้ว เราแค่ผิดหวังลุกขึ้นแล้วก็ไปต่อ และนี่แหละคือเกม Superliminal ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยฮะ ขอให้โชคดีมีชัยและ Wake Up กันทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีครับ